ก็สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เราถ่ายขึ้นมาแบบด่วนฉุกเฉินจริงๆนะครับ เป็นข่าวใหญ่มากครับผม เป็นข่าวเกี่ยวกับสโมสรฟุตบอลเชลซีครับ เชลซี สโมสรเชลซี ในเกาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศแยกทางกับกุนซืออย่างโทมัสทูเคิลนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างกระทันหันมากอะ่ะ ผมไปอ่านเจอในแฟนเพจขอบสนามนะครับ และเดี๋ยวอ่ะรูปภาพหน้าปกคลิปเนี้ยผมก็จะเอามาจากเพจขอบสนามครับ ผมให้เครดิตเพจแฟนเพจ Facebook ขอบสนามนะครับ ขออนุญาตนะครับผม ก็เห็นได้ข่าวมาแว่วๆว่าอยู่ดีๆโทมัสทูเคิลก็มีปัญหากับนักเตะนะครับผมอาอาจจะมีปัญหากันมานานแล้ว แต่ว่าก็ไม่มีข่าวฉาวไม่มีข่าวเสียหายหายไม่มีการออกมาพูดออกสื่อนะครับ แต่ก็รู้สึกผมก็รู้สึกได้แหละว่าโทมัสทูเคิลพักหลังๆนี้จัดตัวมั่วจริงๆอาที่เห็นได้ชัดๆเลยนะครับคริสเตียนพูลิซิชครับ คือตำแหน่งธรรมชาติอ่ะเป็นผู้เล่นแนวรุก หรือจะให้ขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้า false nine ก็ได้อ่ะ แต่โทมัสทูเคิลให้ไปเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งขวาครับ ผมงงมากให้พูลิซิชไปเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งขวา เสียของหมด แล้วก็อย่างอีกหนึ่งตำแหน่งของไคฮาวเวิร์ตนะครับ เป็นผู้เล่นตำแหน่งตัวรุกนะครับ ก็คือเป็นเล่นอยู่หลังกองหน้าครับ แต่ว่าโทมัสทูเคิลให้ขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า ซึ่งมันก็ผิดตำแหน่งอีกเช่นกัน แล้วก็เมสันเมาส์ก็เช่นเดียวกันครับ อย่างเกมเมื่อคืนน่ะตำแหน่งเมสันเมาส์ตำแหน่งถนัดของเมสันเมาส์อ่ะคือตำแหน่งเดียวกับไคฮาวเวิร์ตเลยครับ แต่เมื่อคืนเมสันเมาส์ได้เล่นเป็นกองกลางตัวปั้นเกม คือโทมัสทูเคิลจัดตำแหน่งมั่วมากครับ ก็ผมก็รู้สึกได้แล้วแหละพักหลังๆมันเป็นแบบนี้แล้วทรงบอลก็เริ่มแย่แย่มากจริงๆ ก็ขออภัยนะครับ ผมก็มีสมาชิกท่านหนึ่งมาคอมเมนต์แล้วผมที่ผมลบคอมเมนต์ไปเออผมขอโทษคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็คือมาคอมเมนต์ว่าทำไมพี่ถึงทำไมพี่ถึงเปรียบเทียบกับทีมอื่น หรือแบบเหน็บแนมทีมอื่นนะครับ ก็ยอมรับจริง ๆ ว่า ผมไม่ได้ตั้งใจจะเหน็บแนมหรือจะบูลลี่หรืออะไรนะครับ ก็ขอโทษด้วยแต่ผมใจอ่ะคือผมอยากพูดเปรียบเทียบไงเพราะว่าผมรู้สึกว่าหลังๆทรงบอลเชลซีมันเริ่มแย่เหมือนที่ตอนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยเป็นนะครับ แต่ว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาฟอร์มดีแล้วแล้วครับผมเริ่มชนะต่อเนื่องแล้วครับ แต่ว่าเชลซีอ่ะเริ่มกลับไปเป็นเหมือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนั้นตอนที่ฟอร์มกำลังแย่ๆครับ อันนี้ผมตั้งใจพูดเปรียบเทียบเฉยๆไม่ได้จะเหน็บแนมไม่ได้บูลลี่เลยนะครับ ขออภัยแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาณที่นี้นะครับผม ก็คลิปนี้เราก็ถ่ายกันอยู่ริมถนนเหมือนเดิมเพราะว่า ไปเลื่อนอ่านเจอ Facebook ก็ถือว่าตัวผมเองก็ยังช็อกครับ รวมถึงแฟนเชลซีหลายๆคนก็น่าจะช็อกตามๆกัน อยู่ดีๆก็สั่งปลดแบบฟ้าผ่าเลยครับ แต่ก็อย่างว่ากุนซือโทมัสทูเคิลคนเนี้ยมันเป็นสมบัติจากบอร์ดบริหารชุดเก่าจากเจ้าของทีมคนเก่านะ ไหนๆท็อดโบลี่เขาก็ได้เป็นเจ้าของใหม่แล้วอ่ะก็ให้เขาเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างไปเลย ทั้ง นักเตะทั้ง ผู้จัดการทีมทั้งบอร์ดบริหาร ทั้งกุนซืออะไรเงี้ยคือให้เขาเปลี่ยนใหม่ให้หมดไปเลยคือให้เขาได้สร้างทีมของตัวเองจริงๆอ่ะ ก็ก็เข้าใจได้ครับแต่หลังจากเนี้ยเชลซีคิดว่า จะใช้ ใครมานั่งรักษาการกุนซือแทนหรือว่า จะแต่งตั้งใครมาเป็นผู้จัดการทีมก็ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจครับ ก็ยังไม่ทราบอะไรเลยเป็นเพิ่งข่าวเพิ่งสดๆร้อนๆเพิ่งข่าวเพิ่งออกมายังไม่ถึงสองชั่วโมงเลยครับ โทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซีโดนปลดแล้วครับเรียบร้อย ทูเคิลประกาศ คือเขาใช้คำว่าประกาศแยกทางนะครับผมแต่ ในความหมายผมไม่แน่ใจว่าโทมัสทูเคิลลาออกเองหรือว่า ทางเจ้าของทีมเชลซีทางท็อดโบลี่สั่งปลดหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่เขาใช้คำว่าประกาศแยกทางกันครับ อาจจะเป็นได้สองความหมายก็คือหนึ่งทูเคิลลาออกเอง สอง สโมสรเชลซีเป็นคนสั่งปลดแบบไล่ออกอ่ะ ก็คือเป็นได้ทั้งสองอย่างครับแต่ก็คือแยกทางกันแล้วเรียบร้อย ก็คลิปนี้มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับผมผมก็ พูดไม่ถูกเหมือนกันอ่ะอาอาจจะพูดซ้ำๆก็นั่นแหละ คือในหัวมันวนอยู่แต่เรื่องนี้แหละพอได้อ่านข่าวเจออ่านข่าวนี้เจอปุ๊บ ช็อกเลย ก็เดี๋ยวขอพูดท้ายคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวภาพหน้าปกคลิปนี้ผมจะนำมาจากเพจขอบสนามนะครับและนี่ก็เป็นเสื้อที่ผมซื้อมาจากเพจขอบสนามด้วยนะครับ เป็นเสื้อดูกี everyday นะครับผมแต่จะเห็นอาจจะแบบกลับด้านสลับข้างกันนะครับเพราะว่าผมใช้กล้องหน้าถ่าย ก็คลิปนี้เขาไม่ได้จ่ายผมหรอกแต่ว่าไหนๆผมก็เอาเพจเอาภาพจากแฟนเพจเขามาใช้แล้วก็โฆษณาเสื้อให้เขาหน่อยแล้วกัน ก็เนี่ยครับ ก็ตามนี้ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าชอบก็กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย